สวัสดีครับอยู่กับผมราชันบอลเต็งนะครับก่อนอื่นเลยนะครับไปดูผลงานเมื่อคืนกันก่อนเลยครับ บอลเต็ง VIP เมื่อคืนนะครับบวกไป 1 คู่นะครับคู่แรกนะครับ AC มิลานเปิดบ้านเสมอกับเคโมเนเช่นะครับ1-1 คู่นี้ผมเลือกลองเคโมเนเช่นะครับ 1.75 ผลสรุปคู่นี้บวกเต็มครับและอีกหนึ่งคู่นะครับลิเวอร์พูลนะครับเปิดบ้านเอาชนะฟูแล่มได้ 1-0 ครับคู่นี้นะครับผมเลือกต่อลิเวอร์พูลนะครับ1ลูกครึ่งผลสรุปลิเวอร์พูลยิงไม่ถึงเป้านะครับก็น่าเสียดายไปครับไม่เป็นไรนะครับวันนี้เอาใหม่ครับแต่สำหรับผลงานโดยรวมของเราก็บวกกันต่อเนื่องนะครับตามที่ทุกท่านเห็นตรงนี้ได้เลยนะครับและสำหรับเพื่อนๆพี่ๆคนไหนนะครับสนใจจะรับที่เด็ดส่งตรงถึงมือถือทุกวันแบบนี้เนี่ยก็สามารถแอดไลน์เข้ามาสมัครเข้ากลุ่ม VIP เป็นครอบครัวเดียวกันแบบฟรีๆได้เลยนะครับโดยแอดไปที่ @rbt1488 จำง่ายๆครับเพียงพิมพ์แอดนำหน้าตามด้วย rbt1488 หรือถ้าไม่ถนัดก็คลิกที่ลิงก์ที่แนบอยู่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับในกลุ่มเขามีบอลเต็งบอลสเต็ปเล่นกันทุกวันนำบอลสดเล่นกันทุกคู่การันตีทุกท่านได้มากกว่าเสียแน่นอนครับแล้วอยู่กันเป็นครอบครัวนะครับทางกลุ่มของเราไม่มีเก็บรายเดือนครับหากทุกท่านนะครับอยู่กลุ่มอื่นและเสียมากก็ได้นะครับลองเปิดใจมาเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วนะครับหรือถ้ายังตัดสินใจไม่ได้นะครับทักเข้ามาพูดคุยสอบถามกันได้นะครับและก่อนจะไปวิเคราะห์ฟุตบอลกันในวันนี้นะครับผมก็ฝากทุกท่านด้วยครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับทางช่อง YouTube Channel ราชันบอลเต็งกันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปครับและสำหรับวันนี้นะครับวันศุกร์ที่ 5 พฤษภาคม 2566 แล้วก็มีคู่ที่น่าสนใจมาฝากทุกท่านถึง 5 คู่ด้วยกันครับคู่แรกในศึกโปรตุเกสซุปเปอร์ลีกนะครับคาซาเปียนะครับเปิดบ้านพบกับปอร์ติโมเนเซ่คู่ที่ 2 ในศึกเซกุนดาสเปนนะครับอาราเบสเปิดบ้านพบกับกรานาดาคู่ที่ 3 ในศึกกัลโช่เซเรียบีนะครับเปรูจานะครับเปิดบ้านพบกับกายารีคู่ที่ 4 ในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับไมล์เปิดบ้านพบกับทางด้านชาลเก้04ครับและคู่ VIP สำหรับค่ำคืนนี้นะครับเลเวอร์คูเซ่นนะครับเปิดบ้านพบกับทางด้านโคโลนครับ คู่แรกเราไปดูกันที่ศึกโปรตุเกสซุปเปอร์ลีกนะครับจะเป็นทางด้านคาซาเปียนะครับเปิดนาซิอองนานพบกับทางด้านปอร์ติโมเนเช่ครับคู่นี้เตะกันในเวลา 2:15 น.นะครับโดยในอันดับตารางคะแนนตอนนี้คาซาเปียอยู่อันดับที่ 10 แข่ง 30 นัดครับชนะ 11 เสมอ 6 แพ้ไป 13 เก็บได้ 39 แต้มเข้าลีดอยู่ที่ 36.7% ส่วนทางด้านปอร์ติโมเนเช่นะครับตอนนี้อยู่อันดับที่ 13 แข่ง 30 นัดครับชนะ 10 เสมอ 3 แพ้ 17 เก็บได้ 33 แต้มเข้าลีดอยู่ที่ 33.3% เกมในบ้านคาซาเปียเล่นไปแล้ว 15 นัดครับชนะ 6 เสมอ 3 แพ้ไป 6 เข้าลีดอยู่ที่ 40% ส่วนทางด้านปอร์ติโมเนเช่นะครับเล่นเกมเยือนไปแล้ว 15 นัดครับชนะ 4 เสมอ 0 แพ้ 11 เข้าลีดอยู่ที่ 26.7% ครับสถิติคู่นี้เคยเจอกันมา 1 ครั้งนะครับเป็นทางด้านคาซาเปียนะครับบุกเอาชนะได้2-1 ฟอร์ม 10 นัดล่าสุดรวมทุนการของคาซาเปียนะครับชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ไป 6 เข้าวินไป 3 จบเกมสูงไป 4 เกมล่าสุดบุกแพ้ GD ซาเวสมา 1-0 ส่วนเกมในบ้านล่าสุดครับเปิดบ้านแพ้สปอร์ติ้งบราก้านะครับ0-1 และก่อนหน้านั้นนะครับเปิดบ้านแพ้สปอร์ติ้งลิสบอนนะครับ3-4 ส่วนทางด้านปอร์ติโมเนเช่นะครับฟอร์ม 10 นัดล่าสุดรวมทุนการนะครับชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ไป 6 เข้าวินไป 5 จบเกมสูงไป 3 เกมล่าสุดนะครับบุกแพ้สปอร์ติ้งบราก้านะครับ4-1 และก่อนหน้านั้นนะครับบุกไปเอาชนะเอสโตลินนะครับ0-1 ฟอร์มการยิงประตู 10 นัดล่าสุดนะครับคาซาเปยิง 9 เสีย 14 ผลต่างลบ 5 เฉลี่ยได้ 0.9 ลูกต่อเกม ส่วนทางด้านปอติโมเนเช่นะครับยิง 7 เสีย 13 ผลต่างลบ 6 เฉลี่ยได้ 0.7 ลูกต่อเกมครับด้านสภาพความพร้อมก่อนเกมวันนี้ครับคาซาเปียมีผู้เล่นเจ็บ 2 รายครับจะมีฟรานเซโก เปโต เตียโกซินวากับลีโอนาเทลนะครับเจ็บเพียงแค่2รายเท่านั้นครับส่วนทางปอติโมเนเช่นะครับไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนครับด้านของระบบการเล่นนั้นคาดการณ์เลยนะครับคาซาเปียน่าจะมาในระบบ 3-4-3 ครับโดยใช้เฟรเนโด วาเลล่านะครับปักหลักคุมเชิงแดนกลางและใช้เซซิเลียบาติสตานะครับคอยล่าตะข่ายในเกมนี้ส่วนทางฝั่งปอติโมเนเช่นะครับคาดการณ์เลยนะครับจะมาในระบบ 3-5-2 ครับโดยใช้ลูคัสเวนทูล่านะครับปักหลักคุมเชิงแดนกลางและใช้วิลลิงตันจูเนียร์กับโยนี่กอนซาเลสคอยล่าตะข่ายในเกมนี้ครับสำหรับเรทราคาแฮนดิแคปของเกมคู่นี้นะครับเปิดมาราคาแรกนั้นให้คาซาเปียนะครับต่อไปที่ปปราคา 2 อยู่ที่ครึ่งลูกโดยที่อัตราค่าน้ำผลตอบแทนของปอติโมเนเช่ตอนนี้เป็นน้ำล้นนะครับส่วนสูงต่ำโอเวอร์เนอร์นั้นราคาบนอยู่ที่2ลูกควบ2ลูกครึ่งราคา2อยู่ที่2ลูกครับเจ้าถิ่นคาซาเปียนะครับผลงานย่ำแย่ครับ5เกมหลังสุดครับพวกเขาชนะไปได้เพียงแค่2นัดเท่านั้นครับขณะที่ทีมเยือนปอติโมเนเช่นะครับฟอร์ม5นัดหลังสุดนะครับพวกเขาเก็บชัยชนะไปได้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นครับเรทราคาเปิดออกมาให้เจ้าบ้านนะครับต่อปปแนะนำว่าอยู่ฝั่งต่อดีที่สุดครับเพราะคาซาเปียนะครับได้เปรียบตรงที่ได้เล่นในบ้านนะครับบวกกับผลงานทีมเยือนก็ไม่ดีเด่นอะไรครับดูแล้วสถานการณ์แบบนี้เจ้าบ้านได้เปรียบแน่นอนครับเพราะเล่นในบ้านท่ามกลางกองเชียร์และมีแรงฮึกเหิมมากกว่าครับแถมสถิติการเจอกันล่าสุดนะครับก็เป็นฝ่ายคาซาเปียที่บุกเฉือนเอาชนะปอติโมเนเช่ไปได้ 2-1 ครับดังนั้นนะครับมองว่าคาซาเปียน่าจะย้ำแค้นได้อีกครั้งแน่นอนครับเกมนี้นะครับเลือกเชียร์เลือกลงทุนนะครับต่อคาซาเปียนะครับในเรทปปฟันธงคาซาเปียเปิดบ้านเอาชนะปอติโมเนเช่ได้1-0 จัดไปครับ คู่ที่ 2 เราไปดูกันที่ศึกเซกุนดาสเปนนะครับจะเป็นทางด้านอาราเบสนะครับเปิดแมนดิซอโรซาพบกับทางด้านกรานาดานะครับคู่นี้เตะกันในเวลาตี 2นะครับโดยในอันดับตารางคะแนนตอนนี้อาราเบสอยู่อันดับที่ 4 แข่ง 38 นัดครับชนะ 18 เสมอ 11 แพ้ไป 9 เก็บได้ 65 แต้มเข้าอยู่ที่ 47.4% ส่วนทางด้านกรานาดานะครับทีมรองจ่าฝูงอยู่อันดับที่ 2 แข่ง 38 นัดชนะ 19 เสมอ 8 แพ้ไป 11 เก็บได้ 65 แต้มเข้าอยู่ที่ 50% เกมในบ้านอาราเบสเล่นไปแล้ว 19 นัดครับชนะ 12 เสมอ 6 แพ้ไป 1 เข้าเวทอยู่ที่ 63.2% ส่วนทางด้านกรานาดาเล่นเกมเยือนไปแล้ว 19 นัดครับชนะ 4 เสมอ 4 แพ้ไป 11 เข้าเวทอยู่ที่ 21.1% ครับ Head to Head 5นัดหลังสุดที่คู่นี้เจอกันนะครับเป็นทางด้านกรานาดานะครับเอาชนะไปได้ 4 ครั้งเกมล่าสุดกรานาดาเปิดบ้านเอาชนะอาราเบส 3-1 ส่วนเกมล่าสุดในบ้านอาราเบสนะครับอาราเบสเปิดบ้านแพ้กรานาดา2-3 และฝั่งที่ทำกำไรได้มากกว่าจะเป็นทางด้านกรานาดานะครับ5นัดหลังสุดกินตังอาราเบสไปได้ 4 ครั้งครับและคู่นี้เจอกัน 5 นัดหลังสุดนะครับจบสกอร์สูงทั้งหมดเลยครับฟอร์ม10นัดล่าสุดรวมธุรการของทางด้านอาราเบสนะครับชนะ 3 เสมอ 4 แพ้ไป 3 เข้าวินไป 3 จบเกมสูงไป 1 เกมล่าสุดนะครับบุกแพ้เลบันเต้นะครับ2-0 ส่วนเกมในบ้านล่าสุดครับเป็นการเปิดบ้านเอาชนะเลกาเนสนะครับ2-1 เปิดบ้านเสมอกับอันดอราซี่นะครับ0-0 ส่วนทางด้านกรานาดานะครับฟอร์ม10 นัดล่าสุดรวมทุกการนะครับชนะ 5 เสมอ 2 แพ้ไป 3 เข้าวินไป 5 จบเกมสูงไป 4 เกมล่าสุดนะครับเปิดบ้านเสมอกับเอบานะครับ1-1 ส่วนเกมเยือนล่าสุดนะครับบุกไปแพ้ลาซิ่งนะครับ1-0 บุกไปแพ้เรอัลซาราโกซ่านะครับ1-0 ฟอร์มการยิงประตู 10 นัดล่าสุดนะครับอาราเบสยิง 4 เสีย 5 ผลต่างลบ 1 เฉลี่ยได้ 0.4 ลูกต่อเกม ส่วนกรานาดานะครับยิง 12 เสีย 9 ผลต่างบวก 3 เฉลี่ยได้ 1.2 ลูกต่อเกมครับด้านความพร้อมก่อนเกมวันนี้ครับอาราเบสไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเลยนะครับส่วนทางด้านกรานาดานะครับจะมีจอสโมลินานะครับที่เจ็บเพียงแค่รายเดียวเท่านั้นด้านของระบบการเล่นคาดการณ์เลยนะครับอาราเบสน่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 ครับโดยใช้โรเบิร์ตนะครับคุมเชิงแดนกลางและใช้มิเกลเดลาฟูเอนเต้คอยล่าตะข่ายในเกมนี้ครับส่วนทางด้านกรานาดานะครับคาดการณ์เลยนะครับน่าจะมาในระบบ 4-3-3 ครับโดยใช้ยานโบดิเกอร์นะครับปักหลักคุมเชิงแดนกลางและใช้มิโตอุซุนี่คอยล่าตะข่ายในเกมนี้ครับสำหรับเรทราคาในแคปของเกมคู่นี้นะครับเปิดมาราคาแรกนั้นให้อาราเบสเจ้าบ้านนะครับต่อไปที่ปปราคา 2 อยู่ที่ครึ่งลูกโดยที่อัตราค่าน้ำ EU นะครับถ้าอาราเบสชนะจ่ายอยู่ที่ 1.95 กรานาดานะครับชนะจ่ายอยู่ที่ 1.98 ส่วนสูงต่ำโอเวอร์เดอร์นั้นราคาบนอยู่ที่ 2 ลูกราคา 2 อยู่ที่ 1 ลูกครึ่งควบ2ครับศึกนี้นะครับการันตีว่าเดือดแน่นอนครับเพราะเจ้าบ้านอาราเบสนะครับอยู่อันดับที่ 4 ก็จริงครับแต่ 3 คะแนนในแมตช์นี้จะทำให้พวกเขาขึ้นเป็นจ่าฝูงชั่วคราวครับฉะนั้นพวกเขาเตรียมใส่เต็มในรังเหย้าของตัวเองแน่นอนครับจริงอยู่นะครับที่กรานาดารองจ่าฝูงก็ต้องการ 3 คะแนนเพื่อเบียดแซงขึ้นไปเบอร์ 1 ไม่ต่างกันครับถ้าว่าด้วยฟอร์ม 3 นัดท้ายในลีกนะครับพวกเขาปาชัยลวดและยิงใครไม่ได้เลยแม้แต่เม็ดเดียวครับคันจะลุ้นให้บุกเก็บชัยก็คงจะยากแหละครับหรือถ้าหวังยันเจ้าแชร์แต้มก็ดูไม่ได้เรื่องดีของทั้งคู่ครับมีทรงที่จะเปิดหน้าแลกกันพอสมควรแหละครับเมื่อพิจารณาจากเรทภาพรวมต่างนะครับแนะนำว่าอยู่ฝั่งต่อรอรับทรัพย์สบายใจสุดครับเกมนี้นะครับเลือกเชียร์เลือกลงทุนนะครับขอต่อไปที่อาราเบสนะครับในเรทปปฟันธงอาราเบสเปิดบ้านเอาชนะกรานาดาได้2-1 จัดไปครับ คู่ที่3นะครับเราไปดูกันที่ศึกกัลโช่เซเรียบีครับจะเป็นทางด้านเปรูจานะครับเปิดเรนาโตคูรีนะครับพบกับทางด้านกายารีครับคู่นี้เตะกันในเวลา 1:30 นะครับโดยในตารางคะแนนตอนนี้นะครับเปรูจาอยู่อันดับที่ 18 แข่ง 35 นัดครับชนะ 9 เสมอ 9 แพ้ไป 17 เก็บได้ 36 แต้มเข้าอยู่ที่ 25.7% ส่วนทางด้านกายารีนะครับตอนนี้อยู่อันดับที่ 6 แข่ง 35 นัดครับชนะ 12 เสมอ 5 แพ้ไป 8 เก็บได้ 51 แต้มเข้าเรทอยู่ที่ 34.3% เกมในบ้านเปรูจาเล่นไปแล้ว 17 นัดครับชนะ 5 เสมอ 6 แพ้ไป 6 เข้าเรทอยู่ที่ 29.4% ส่วนทางด้านกายารีเล่นเกมเยือนไปแล้ว 17 นัดครับชนะ 2 เสมอ 9 แพ้ไป 6 เข้าเรทอยู่ที่ 11.8% ครับคู่นี้เคยเจอกันมา 4 ครั้งครับเป็นกายารีนะครับเอาชนะไปได้ 2 เปรูจาเอาชนะไปได้ 1 เสมอกัน 1 ครั้งเกมล่าสุดนะครับกายารีเปิดบ้านเอาชนะเปรูจา3-2 ส่วนเกมล่าสุดในเรนาโตคูรีนะครับย้อนไปเมื่อปี 2015 เลยครับคู่นี้เสมอกัน 0-0 อัตราการทำเงินนะครับคู่นี้แบ่งกันไปคนละ 2 ครั้งและสถิติคู่นี้ที่เจอกันมานะครับจบสกอร์สูง 2 ครั้งและก็สกอร์ต่ำ 2 ครั้งครับฟอร์ม 10 นัดล่าสุดรวมทุกการของทางเจ้าบ้านเปรูจานะครับชนะ 1 เสมอ 4 แพ้ไป 5 เข้าวินไป 3 จบเกมสูงไปอีก 3 เกมล่าสุดนะครับบุกเสมอสปอร์นะครับ1-1 ส่วนเกมในบ้านล่าสุดนะครับเปิดบ้านเสมอกับโคเซนซ่านะครับ0-0 และเปิดบ้านแพ้โมเลนานะครับ0-1 ส่วนกายาลี่นะครับฟอร์ม 10 นัดท้ายรวมทุกการนะครับชนะ 3 เสมอ 6 แพ้ไปอีก 1 เข้าวินไป 3 จบเกมสูงไป 4 เกมล่าสุดนะครับเปิดบ้านเอาชนะแต่นาน่านะครับ2-1 ส่วนเกมเยือนล่าสุดนะครับเป็นการบุกไปแพ้ปรามานะครับ2-1 1 บุกไปเสมอปีซ่านะครับ0-0ครับฟอร์มการยิงประตู 10 นัดล่าสุดครับเปรูจายิง7เสีย12 ผลต่างลบ5เฉลี่ยได้ 0.7 ลูกต่อเกม ส่วนทางด้านกายาลี่นะครับยิง 13 เสีย 6 ผลต่างบวก7เฉลี่ยได้ 1.3 ลูกต่อเกมครับด้านของสภาพความพร้อมก่อนเกมวันนี้นะครับเปรูจานะครับพวกเขาจะขาดจูเซเป้ดิเซริโอนะครับเนื่องจากติดโทษแบนส่วนทางด้านคริสเตียนเดลอองโกนะครับต้องรอเช็คฟิตครับส่วนทางด้านกายาลี่นะครับเกมนี้จะขาดมาโคล็อกกับอัลเบโตดอสเซนานะครับเนื่องจากติดโทษแบนส่วนที่ยังเจ็บอยู่มี3รายครับด้านของระบบการเล่นนั้นคาดการณ์เลยนะครับเปรูจาน่าจะมาระบบ 3-5-1-1 ครับโดยที่จะใช้ซีโมนซานโตโรนะครับปักหลักคุมเชิงแดนกลางและคาดว่าจะใช้ซามูเอลดิคลามินีนะครับคอยล่าตะข่ายในเกมนี้ครับ ส่วนทางกายาลี่นะครับคาดการณ์ว่าจะมาในระบบ 4-3-2-1 ครับโดยใช้อองตวนมาคุมบูคุมเชิงอยู่แดนกลางและใช้จาลูก้าลาปาดูล่านะครับคอยล่าตะข่ายในเกมนี้ สำหรับเรทราคาแฮนดิแคปของเกมคู่นี้นะครับเปิดมาราคาแรกนั้นเป็นราคาเสมอเท่านั้นนะครับราคา2นะครับให้กายาลี่บุกต่อปปโดยที่อัตราค่าน้ำผลตอบแทนของเปรูจาตอนนี้เป็นน้ำล้นนะครับส่วนสูงต่ำ over under นั้นราคาบนอยู่ที่2ลูกราคา2อยู่ที่2ลูกควบ2ลูกครึ่งครับคู่นี้เป็นการโคจรมาพบกันของทั้ง2ทีมที่มีผลงานย่ำแย่ด้วยกันทั้งคู่ครับเจ้าบ้านเปรูจานะครับพวกเขาไม่ชนะใครในบ้านมา5นัดติดต่อกันครับขณะที่ทีมเยือนกายาลี่นะครับผลงานนอกบ้าน5เกมหลังสุดครับพวกเขาเก็บชัยชนะไปได้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นครับซึ่งบ่งบอกชัดเจนนะครับว่าพวกเขาห่วยแตกพอๆกันครับเรทราคาเปิดออกมาให้ทีมเยือนนะครับเป็นฝ่ายบุกต่อปปนะครับแนะนำว่าอยู่ฝั่งรองเจ้าบ้านดีกว่าครับเพราะเปรูจานะครับกำลังอยู่ในช่วงที่ดิ้นรนสู้อย่างหนักเพื่อหนีโซนตกชั้นครับและโอกาสสำหรับพวกเขานะครับยังคงเปิดกว้างอยู่ดังนั้นทุกเกมที่เหลือจากนี้นะครับสำคัญกับพวกเขาทั้งหมดครับเชื่อว่าเปรูจานะครับสู้ได้แบบสุดใจแน่นอนครับบวกกับได้เล่นในบ้านนะครับจะมีพลังฮึกเหิมมากขึ้นครับดังนั้นมองว่าอยู่ฝั่งรองมีโอกาสเทรับทรัพย์มากกว่าครับเกมนี้นะครับขอลองไปที่เปรูจานะครับในเรทปปฟันธงคู่นี้เสมอกัน2-2 จัดไปครับ คู่ที่ 4 เราไปดูกันที่ศึกบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับจะเป็นทางด้านไมน์นะครับเปิดเมวาอารีนาพบกับทางด้านชาลเก้04ครับคู่นี้เตะกันในเวลา 1:30 นะครับโดยในตารางคะแนนตอนนี้นะครับไมน์อยู่อันดับที่ 8 แข่ง 30 นัดครับชนะ 12 เสมอ 9 แพ้ไป 9 เก็บได้ 45 แต้มเข้าอยู่ที่ 40% ส่วนทางด้านชาลเก้นะครับตอนนี้อยู่อันดับที่ 17 แข่ง 30 นัดครับชนะ 6 เสมอ 9 แพ้ 15 เก็บได้ 27 แต้มเข้าอยู่ที่ 20.5% เกมในบ้านไมน์เล่นไปแล้ว 15 นัดครับชนะ 6 เสมอ 6 แพ้ไปอีก 3 เข้าอยู่ที่ 40% ส่วนทางด้านชาลเก้เล่นเกมเยือนไปแล้ว 14 นัดครับชนะ 1 เสมอ 5 แพ้ไป 8 เข้าอยู่ที่ 7.1% ครับ Head to Head 5 นัดหลังสุดที่คู่นี้เจอกันครับส่วนใหญ่จบเสมอนะครับ3ครั้งชาลเก้นะครับเอาชนะไปได้ 2 ครั้งเกมล่าสุดชาลเก้เปิดบ้านเอาชนะไมน์นะครับ1-0 ส่วนเกมล่าสุดในบ้านไมน์นะครับย้อนไปเมื่อปี 2020 เลยครับคู่นี้เสมอกัน2-2 และฝั่งที่ทำกำไรได้มากกว่านะครับจะเป็นทางด้านชาลเก้นะครับ5นัดหลังสุดนะครับกินตังไมน์ไปได้ 3 ครั้งเลยครับและคู่นี้เจอกัน5นัดหลังสุดนะครับส่วนใหญ่จบสกอร์ต่ำนะครับ3ครั้ง สกอร์ที่เกิดขึ้นนะครับมี 1-0 และก็ 0-0 ครับฟอร์ม 10 นัดล่าสุดรวมทุกการของทางเจ้าบ้านไมนซ์นะครับชนะ 5 เสมอ 4 แพ้ไป 1 เข้าวินไป 5 จบเกมสูงไป 6 เกมล่าสุดนะครับบุกแพ้วัวบวกนะครับ 3-0 ส่วนเกมในบ้านล่าสุดนะครับเปิดบ้านเอาชนะบาเยิร์นมิวนิกนะครับ 3-1 เปิดบ้านเสมอกับแวร์เดอร์เบเมนนะครับ 2-2 ส่วนทางด้านชาลเก้นะครับฟอร์ม 10 นัดล่าสุดรวมทุกการนะครับชนะ 4 เสมอ 3 แพ้ไปอีก 3 เข้าวินไป 7 จบเกมสูงไป 6 เกมล่าสุดนะครับเปิดบ้านเอาชนะแวร์เดอร์เบเมนนะครับ 2-1 ส่วนเกมเยือนล่าสุดนะครับบุกไปแพ้ไฟบวกนะครับ 4-0 บุกไปแพ้ฮอปเพนไฮนะครับ 2-0 ฟอร์มการยิงประตู 10 นัดล่าสุดครับมายิง 19 เสีย 11 ผลต่างบวก 8 เฉลี่ยได้ 1.9 ลูกต่อเกม ส่วนทางด้านชาลเก้ยิง 14 เสีย 16 ผลต่างลบ 2 เฉลี่ยได้ 1.4 ลูกต่อเกมครับด้านสภาพความพร้อมก่อนเกมวันนี้นะครับไมนซ์มีผู้เล่นเจ็บ 2 รายครับจะมีซิลวานวิทเมอร์กับโจนาธานเบอร์การ์ดนะครับที่เจ็บ 2 ราย ส่วนทางด้านชาลเก้มีผู้เล่นเจ็บ 5 รายครับหลักๆเลยนะครับจะมีมอริสเจนกับจัสตินฮีเคเรนครับด้านของระบบการเล่นนั้นคาดการณ์เลยนะครับไมนซ์น่าจะมาระบบ 3-4-2-1 ครับโดยใช้คาริมโอนิซิโวกับแจซองลีนะครับปักหลักคุมเชิงแดนกลางและจะใช้ลูโควิสอาจอเก้ล่าตะข่ายในเกมนี้นะครับส่วนทางด้านชาลเก้นะครับคาดการณ์ว่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 ครับโดยใช้โรดิโกซาลาซานะครับปักหลักคุมเชิงแดนกลางและใช้ไซมอนทอตเด้คอยล่าตะข่ายในเกมนี้ครับสำหรับเรทราคาแฮนดิแคปของเกมคู่นี้นะครับเปิดมาราคาแรกนั้นให้ไมนซ์นะครับเจ้าบ้านต่อไปที่ครึ่งลูกราคา2อยู่ที่1ลูกโดยที่อัตราค่าน้ำผลตอบแทนตอนนี้ชาลเก้เป็นน้ำล้นนะครับส่วนสูงต่ำโอเวอร์เดอร์นั้นราคาบนอยู่ที่2ลูกครึ่งควบ3ราคา2อยู่ที่2ลูกครึ่งครับเจ้าบ้านไมนซ์นะครับนัดล่าสุดเพิ่งแพ้มาก็จริงครับแต่ถ้าดูย้อนหลังก่อนหน้านี้นะครับถือว่าไม่ได้เลวร้ายอะไรเลยครับโดยเฉพาะเวลาลงโม่แข้งที่บ้านนอกจากจะยึดสถิติไร้พ่ายมา7นัดซ้อนแล้วยังเป็นการคว้าชัยมาครองได้ถึง5นัดอีกด้วยครับเรียกได้ว่าถ้าได้ลงเตะในบ้านเมื่อไหร่มักจะมีเรื่องเสมอแหละครับแม้ว่าชาลเก้นะครับจะมีผลงานที่ไม่ธรรมดาเลยก็จริงครับกลายเป็นว่าจุดอ่อนคือการที่ลงเล่นนอกบ้านแพ้มา2นัดซ้อนครับแถมเสียไปถึง6ประตูดูทรงแล้วทริปเยือนงานนี้งานหยาบแล้วครับเกมนี้นะครับเลือกเชียร์เลือกลงทุนนะครับขอต่อไปที่เจ้าบ้านไมนซ์นะครับขึ้นคุบลูกฟันธงไมนซ์เปิดบ้านเอาชนะชาลเก้ได้ 2-0 จัดไปครับ คู่ที่ 5 ในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันอีก 1 คู่ครับคู่นี้เป็นคู่ VIP สำหรับค่ำคืนนี้นะครับจะเป็นทางด้านเลเวอร์คูเซ่นนะครับเปิดไบไอนาพบกับทางด้านโคโลนครับคู่นี้เตะกันในเวลา 1:30 นะครับโดยในระดับตารางคะแนนตอนนี้เลเวอร์คูเซ่นอยู่อันดับที่ 6 แข่ง 30 นัดครับชนะ 14 เสมอ 6 แพ้ไปอีก 10 เก็บได้ 48 แต้มค่าอยู่ที่ 46.7% ส่วนโคโลนนะครับตอนนี้อยู่อันดับที่ 11 แข่ง 30 นัดครับ ชนะ 8 เสมอ 11 แพ้ไปอีก 11 เก็บได้ 35 แต้มเข้าอยู่ที่ 26.7% เกมในบ้านเลเวอร์คูเซ่นเล่นไปแล้ว 15 นัดครับชนะ 8 เสมอ 2 แพ้ไป 5 ค่าเวทอยู่ที่ 53.3% ส่วนนั้นโคโลเล่นเกมเยือนไปแล้ว 15 นัดครับชนะ 3 เสมอ 6 แพ้ไป 6 ค่าเวทอยู่ที่ 20% ครับ Head to Head 5 นัดหลังสุดนะครับที่คู่นี้เจอกันเลเวอร์คูเซ่นนะครับเอาชนะไปได้ 3 ครั้งเสมอกัน 1 ครั้งโคโลนเอาชนะไปได้ 1 ครั้งเกมล่าสุดโคโลนเปิดบ้านแพ้เลเวอร์คูเซ่นนะครับ2-1 ส่วนเกมล่าสุดในไบอารีนานะครับเลเวอร์คูเซ่นเปิดบ้านแพ้กับโคโลนนะครับ0-1 และฝั่งที่ทำกำไรได้มากกว่าเป็นทางด้านเลเวอร์คูเซ่นนะครับ5นัดหลังสุดกินตังโคโลนไปได้ 3 ครั้ง และคู่นี้เจอกัน5นัดหลังสุดนะครับส่วนใหญ่จบสกอร์สูงนะครับ3ครั้งสกอร์ที่เกิดขึ้นนะครับมี2-2 3-0 และก็0-4ครับฟอร์ม10นัดล่าสุดรวมทุกการของเลเวอร์คูเซ่นนะครับชนะ7เสมอ3แพ้0เข้าวินไป7จบเกมสูงไป4เกมล่าสุดครับบุกไปเสมอยูเนียนเบอร์ลินนะครับ0-0ส่วนเกมในบ้านล่าสุดครับเปิดบ้านเอาชนะอาร์บีไลป์ซิกนะครับ2-0เปิดบ้านเสมอกับแซงกิรูสนะครับในศึกยูโรป้า1-1ส่วนด้านโคโลนะครับฟอร์ม10นัดล่าสุดรวมทุกการนะครับชนะ2เสมอ3แพ้ไป5เข้าวินไป3จบเกมสูงไป3เกมล่าสุดครับเปิดบ้านแพ้ให้กับไฟบวกนะครับ0-1ส่วนเกมเยือนล่าสุดนะครับเป็นการบุกไปเอาชนะฮอปเปนไฮม์มา1-3บุกไปเอาชนะเอาบวกได้1-3ครับฟอร์มการยิงประตู10นัดล่าสุดนะครับเลเวอร์คูเซ่นยิง20เสีย6ผลต่างบวก14เฉลี่ยได้2ลูกต่อเกมส่วนด้านโคโลนะครับยิง8เสีย15ผลต่างลบ7เฉลี่ยได้ 0.8 ลูกต่อเกมครับด้านสภาพความพร้อมก่อนเกมวันนี้นะครับเลเวอร์คูเซ่นมีผู้เล่นเจ็บ3รายครับจะเป็นทางด้านแพทริกชิกอเล็กเซเกลปาลาซิออสและอังเดรูเนิฟส่วนทางด้านโคโลนะครับเกมนี้จะไร้เงาอย่างเอริกมาเทลนะครับเนื่องจากติดโทษแบนส่วนตัวเจ็บมี3รายนะครับมีเซบาสเตียนแอนเดอร์สันมาร์คอูดและฟอเรียนดีเอสครับด้านของระบบการเล่นนั้นคาดการณ์เลยนะครับชาบี้อลองโซน่าจะจัดทัพมาในระบบ 4-1-3-2 ครับผู้รักษาประตูเป็นลูคัสไฮกี้หลัง4ตัวมีคอสซูนูโจนาธานทาเอ็ดมันทับโซบะกับฮิงกาเบียกลางตัวรับใช้โรเบิร์ตแอนดริสกลางลุกมีมิเชลเบเกอร์ฟอเรียนเวิร์สกับเจเรมี่ฟริมปงและ2ตัวลุกนะครับมีอดัมโคเซกกับมูซาดิยาบีครับส่วนทางด้านโคโลนะครับคาดการณ์ว่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 ครับนำทัพโดยสตีเฟนบราวการ์ดผู้รักษาประตูเป็นมาวินเชเวเบหลัง4ตัวมีเบนโนชมิสติโมฮูเบอร์จูเลียนชาบอตกับโจนาธแฮกเตอร์กลางตัวรับมีเดนิสฮูบาซิสกับเอลซิสกิรี3ตัวลุกมีลินตันไมนาฟลอเรียนไคกับเดยันลูบิซิสส่วนหน้าเป้าใช้สตีเฟนสทิกครับสำหรับเรราคาแฮนดิแคปของเกมคู่นี้นะครับเปิดมาให้เจ้าบ้านเลเวอร์คูเซ่นนะครับต่อครึ่งควบลูกราคา2อยู่ที่1ลูกโดยที่ตราค่าน้ำผลตอบแทนโคโลตอนนี้เป็นน้ำล้นนะครับส่วนสูงต่ำโอเวอร์เดอร์นั้นราคาบนอยู่ที่2ลูกครึ่งควบ3ราคา2อยู่ที่2ลูกครึ่งครับเลเวอร์คูเซ่นนะครับยึดสถิติไม่แพ้ใครในลีกมายาวนานถึง9นัดซ้อนติดต่อกันนอกจากนี้นะครับ3นัดท้ายเลเวอร์คูเซ่นกลายเป็นว่าพวกเขาไม่เสียประตูให้กับคู่แข่งเลยแม้แต่ลูกเดียวครับคู่นี้เจอกัน6ครั้งล่าสุดรวมทุกถ้วยนะครับปรากฏว่ามีสกอร์สูงเรทเกิน 2.5 มากถึง5เกมด้วยกันครับแฮนดิแคปเอเชียย้อนหลังนะครับเลเวอร์คูเซ่นถ้าเป็นฝ่ายต่อครึ่งควบลูกนะครับพวกเขาผ่านไปได้1ครั้ง ส่วนโคโลนะครับถ้าเป็นฝ่ายรองครึ่งควบลูกนะครับพวกเขาผ่านไปได้ถึง3ครั้งเลยครับสูงต่ำราคา3ลูกนะครับเลเวอร์คูเซ่นเจอราคานี้นะครับเขาผ่านไปได้1ครั้งส่วนโคโลนะครับถ้าเจอ3ลูกนะครับพวกเขาผ่านไปได้ถึง4ครั้งเลยครับคู่นี้จะไปทางไหนนะครับเดี๋ยวไปตามกันต่อได้ที่ LINE @rbt1488 นะครับเดี๋ยวเราวิเคราะห์ก่อนเกมนะครับและจะดูราคาล่าสุดครับแล้วผมจะไปลงบิลให้ในกลุ่มนะครับรวมถึงบอลสดบอลเต็งบอลสเต็ปคู่อื่นนะครับเจอกันก่อน2ทุ่มครับและก่อนจะปิดคลิปกันในวันนี้นะครับเรามาสรุปกันอีกทีนึงครับคู่แรกต่อคาซาเปียนะครับปอปอคู่ที่2นะครับต่ออาราเบสปอปอคู่ที่3นะครับลองเปรูจานะครับปอปอคู่ที่4นะครับต่อมานะครับครึ่งควบลูกและขอฝากขอย้ำกันอีกครั้งนะครับว่าทัศนะที่ให้ไปเป็นเพียงแค่การเอาข้อมูลเอาสถิติต่างๆมาพิจารณาความน่าจะเป็นหรือทิศทางของเกมเท่านั้นนะครับซึ่งไม่มีรายการตีได้เลยว่าจะถูก 100% ครับดังนั้นถ้าเพื่อนๆพี่ๆคนไหนรับฟังแล้วรู้สึกว่าคู่นี้ตรงใจก็จัด หรือถ้าฟังแล้วรู้สึกว่าคู่นี้ขัดใจก็สวนได้ตามอัธยาศัยเลยนะครับ และสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอตัวลากันไปก่อน และพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ